สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้ คุณครูเซินจะมาทบทวนเนื้อหา บทเรียนก่อนสอบให้นักเรียน ในวิชาคณิตศาสตร์นะครับ เนื้อหาที่ครูจะทบทวนใน อี พี นี้ อี พี ที่หนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของหรมและครนครับอยู่ในบทที่หนึ่งนั่นเองนะครับ แบบแรกมาดูกันเลย เรื่องที่หนึ่งนะครับเป็นเรื่องของตัวประกอบของจำนวนนับนะครับ ตัวประกอบของจำนวนนับเนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องของการหารลงตัวอย่างเดียวเลยนะครับ การหารลงตัวอย่างเดียวนะครับมาดูตัวอย่างกันเลย จงหาตัวประกอบของสามสิบหกนะครับ จำนวนนับอะไรบ้างที่หารสามสิบหกได้ลงตัวครับ มีเลขอะไร เลขหนึ่ง เลขสองเลขสาม เลขสี่เลขหก มาถึงเลขหกตรงนี้นักเรียนเจอคู่แล้วครับ คู่ของมันคือหกคูณหกนะครับ หกคูณหกได้สามสิบหกเพราะฉะนั้น คู่ต่อไปก็คือสี่ สี่คู่กับใครครับสี่คูณได้ได้สามหก สี่คูณเก้านั่นเองนะครับ สี่คูณเก้าเสร็จแล้ว ก็มาเป็นสามคูณ สิบสอง สองคูณสิบแปดแล้วก็หนึ่งคูณสามสิบหก นั่นหมายถึง ตัวประกอบของสามสิบหกมีทั้งหมดเก้าจำนวนนะครับ ในบรรดาเก้าจำนวนนี้มีจำนวนอะไรบ้างที่เป็นตัวประกอบเฉพาะ นั่นก็คือเลขสองกับเลขสามนะครับ เลขสองกับเลขสามเดี๋ยวเราจะนำเอาตัวประกอบเฉพาะเนี่ยไปใช้ในการแยกตัวประกอบนะครับมาดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะครับ จงหาตัวประกอบของสิบสองตัวประกอบของสิบสองมีอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ หก สิบสองมีทั้งหมด หกจำนวนนะครับมีทั้งหมดหกจำนวนนั่นเองอาจจะใช้การจับคู่ดูว่ามันครบหรือไม่ครบนะครับ มีทั้งหมดหกจำนวน ในหกจำนวนนี้มีสองกับสามเป็นตัวประกอบเฉพาะนะครับ หัวข้อต่อไป เรื่องของการแยกตัวประกอบ การแยกตัวประกอบก็คือการเขียนจำนวนนับนั้นในรูปการคูณกันของตัวประกอบเฉพาะ มาดูตัวอย่างกันเลยจงแยกตัวประกอบของยี่สิบสี่นะครับ อันนี้คุณจะใช้วิธีการคูณนะครับ อันดับแรกเลยเราก็ต้องมาดูว่ายี่สิบสี่เนี่ย อะไรสองตัวคูณกันได้ยี่สิบสี่ครับจำนวนนับสองตัวคูณกันได้ยี่สิบสี่มีหลายคู่เนาะ สองกับสิบสองก็ได้หกกับสี่ก็ได้แปดกับสามก็ได้ ครูจะเอา สี่กับหกแล้วกันนะครับ สี่แยกได้อีกไหมครับสี่ สี่แยกออกมาเป็นสองคูณสอง หกแยกออกมาเป็นสองคูณสามนะครับ นักเรียนจะเห็นว่า ทุกทุกตัวเป็นตัวประกอบเฉพาะหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ยี่สิบสี่ จึงเท่ากับ สองคูณสองคูณสองคูณสามนะครับ นี่ก็คือการแยกตัวประกอบ ต่อไปนะครับ เรื่องต่อไปคือเรื่องของหรมนะครับ ก็คือการหารร่วมมาก มาดูตัวอย่างกันเลย จงหาหรมของ สามสิบหก และ สี่สิบแปด นะครับ วิธีการที่ง่ายที่สุดก็คือการตั้งหารสั้นนั่นเอง จำนวนนับใดบ้างที่หาร สามสิบหก และ สี่สิบแปด ลงตัวครับ ก็มี สอง มี สาม มี สี่ มี หก มี สิบสอง นะครับ มีทั้งหมด ห้า ตัวครับ เอาเลขอะไรก็ได้นะครับ ย้ำว่าเลขอะไรก็ได้ ครูจะเอาแม่สามแล้วกันนะครับ สามอะไรครับ สามสิบสอง เป็น สามสิบหก สามสิบหก เป็น สี่สิบแปด นะครับ ต่อไปเอาแม่สองหารต่อนะครับ สองได้ได้สิบหก สองหก สิบสอง เอ้ย สองได้ได้สิบสอง สองหก สิบสอง สองได้ได้สิบหก สองแปด สิบหก ต่อไปก็สองหารต่อครับ สองสามหก สองสี่แปด อ่า จบแล้ว เพราะฉะนั้นหรมก็คือ สาม สอง สอง นะครับ จับมาคูณกันเป็น สาม สอง หก หก สอง สิบสอง อ่า หรมก็คือ สิบสอง นะครับ อ่า ต่อไป เรื่องของ หัวข้อต่อไปครับ ครนครับ อ่า ตัวอย่าง จงหาครนของ ยี่สิบสี่ และ สามสิบหก นะครับ อ่า ตั้งหารเหมือนเดิมครับ ตั้งหารเหมือนเดิม หารสั้นนะครับ หาจำนวนนับที่มาหาร ยี่สิบสี่ และ สามสิบหก ได้ลงตัว ปรากฏว่ามีอะไรบ้าง มี สอง มี สาม มี สี่ มี หก มี สิบสอง อีกตัวหนึ่งนะครับ ไม่อะไรก็ได้นะครับ ไม่อะไรก็ได้ อันนี้ขวแม่หกหารนะ หกไรได้ยี่สิบสี่ หก สี่ ยี่สิบสี่ หกไรได้สาม หก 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 สาม หก อ่า แม่อะไรหารต่อ แม่สอง สอง สอง สี่ สอง สาม หก อ่า จบไปยัง จบแล้ว อ่า เพราะฉะนั้นครน ของ ยี่สิบสี่ กับ สามสิบหก ก็คือ หก สอง สอง สาม เอาตัวข้างล่างมาด้วยนะครับ จับมาคูณกันเลยครับ จับมาคูณกันเลย อ่า หก สอง สิบสอง สอง สาม หก จับคู่คูณเอานะครับ สิบสอง หก เท่าไหร่ครับ เจ็ดสิบสอง นั่นเองนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของโจทย์ปัญหานะครับ ตรงนี้จะเป็นเรื่องที่ยากนิดนึงนะ นักเรียนอ่านโจทย์ เสร็จนักเรียนต้องหา keyword ก่อน หา keyword ก่อน เพื่อเราจะได้รู้ว่าเราจะใช้หรมหรือครนในการแก้ปัญหานะครับ อ่าหรมมักจะมี keyword คำว่าอะไรครับ แบ่ง แบ่งหรือจัด อ่า แบ่ง ใส่ถุง แบ่งใส่กล่อง แบ่งใส่จาน แบ่งได้หมดนะครับ จัดเป็นกอง จัดเป็นหมู่เท่าเท่ากัน ไม่เหลือเศษนะครับ ไม่เหลือเศษ อ่า ไม่เหลือเศษ แล้วต้องเป็นการหารร่วมด้วย การหารร่วมก็หมายถึงว่าต่างคนต่างหารนั่นเอง ไม่เอามาปนกันนะครับ ไม่เอามารวมกันแล้วหารนะครับ ต่างคนต่างหาร แล้วก็จะมีคำว่ามากที่สุดด้วยนะครับ มากที่สุด ส่วน keyword ของคำว่าครน โจทย์ครนก็จะมีคำว่า พร้อมกันอีกครั้งเมื่อใดนะครับ พร้อมกันอีกครั้งเมื่อใดนะ มาดูตัวอย่างกันเลย ตัวอย่างที่หนึ่ง มีฝรั่ง สี่สิบแปด ผล ชมพู่ แปดสิบสี่ ผล ส้ม หกสิบสอง หกสิบ ผล ต้องการแบ่งผลไม้ออกเป็นกองกองละเท่าเท่ากัน ให้แต่ละกองมีจำนวนมากที่สุดและไม่เหลือเศษ เราเห็น keyword คำแรกแล้วครับ คือคำว่าแบ่ง แบ่งออกเป็นกองกองละเท่าเท่ากันนะครับ ต่อไป keyword คำที่สองครับ ก็คือคำว่ามากที่สุด อ่า แล้วก็ไม่เหลือเศษครับ หารไม่เหลือเศษ อ่า และเป็นการหารที่ไม่ปนกันนะครับ ผลไม้แต่ละชนิดไม่ปนกัน หมายความว่าต่างคนต่างแบ่งนะครับ ไม่ได้เอาทั้งสามชนิดมารวมกันแล้วแบ่งนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นฟันธงได้เลยข้อนี้คือ หรมแน่นอนนะครับ อ่า จัดการเลยครับ หาหรมของ สี่สิบแปด แปดสิบสี่ และ หกสิบ อ่า แม่อะไรหารครับ แม่อะไรหารแม่สองก่อนเลย สอง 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 สี่ สอง สี่ แปด สอง สี่ แปด สอง สอง สี่ สอง สาม หก สอง ศูนย์ ศูนย์ แม่อะไรหารต่อครับ เอ่อ แม่อะไรต่อครับ แม่สองแล้วกันนะครับ แม่สอง สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง สอง สี่ สอง หนึ่ง สอง สองได้ได้สาม สอง หนึ่ง สอง เศษหนึ่ง สอง ห้า สิบ อ่า แม่อะไรได้อีกครับ แม่สามนะครับ แม่สาม อ่า สาม สี่ สิบสอง สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด สาม ห้า สิบห้า อ่า เพราะฉะนั้น หรมก็คือ สอง คูณ สอง คูณ สาม นั่นเอง หรมของเราคือ สอง สอง สี่ สี่ สาม สิบสอง นะ แสดงว่าเราสามารถแบ่งเป็นกอง ได้มากที่สุดคือกองละ สิบสอง ผลนะครับ แต่โจทย์ไม่ได้ถามว่ากองละกี่ผล โจทย์ถามว่าได้กี่กอง นะครับ ได้กี่กอง เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะต้องไปหาจำนวนกองก่อนนะครับ อ่า อันแรกเลยคือชมพู่ อ่า ชมพู่ เออไม่ใช่ชมพู่ฝรั่งครับ ฝรั่งมีสี่สิบแปดผล แบ่งเป็นกองกองละสิบสองผลก็หารด้วยสิบสองได้ทั้งหมด กี่กองครับ สี่กองนะครับ ต่อไป ชมพู่ครับ ชมพู่ ก็แปดสิบสี่ผลหารด้วยสิบสองได้เจ็ดกอง ต่อไปส้มครับหกสิบผล ก็หารด้วยสิบสองเช่นเดียวกัน ได้ทั้งหมดกี่กองครับ ห้ากองนะครับนักเรียนจะเห็นว่าตัวหารนี่ตัวเดียวกันเลยนะ เขาเรียกว่าหารร่วมนะครับเนี่ยตัวหารคือสิบสองนะ เสร็จแล้วนักเรียนก็เอาจำนวนกองเนี่ยมารวมกันนะครับ รวมกันก็คือการบวกเนาะ สี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกห้าเป็นสิบหก ก็จะได้ทั้งหมดสิบหกกองนะครับ เป็นไงครับง่ายไหมครับ ต่อไปมาดูโจทย์คอรนอกันบ้างนะครับ โจทย์คอรนอ โจทย์คอรนอนะครับ ระฆังสามใบ ใบที่หนึ่งตีทุกๆแปดนาที ใบที่สองตีทุกๆสิบสี่นาที ใบที่สามตีทุกๆยี่สิบนาที เมื่อระฆังเริ่มตีพร้อมกันครั้งแรก เมื่อเวลาแปดนาฬิกา จงหาเวลาที่ตีพร้อมกันอีกเป็นครั้งที่สอง เจอ keyword แล้วก็คือคำว่าตีพร้อมกันอีกเป็นครั้งที่สองนะครับ ทีนี้เรามาพิจารณาพร้อมกันนะครับ ข้อนี้เป็นคอรนอแน่นอนนะ ระฆังใบที่หนึ่งใบที่สองใบที่สามใบที่หนึ่งตีทุกๆแปดนาที ครั้งต่อไปก็สิบหกนาที ครั้งต่อไปก็ ยี่สิบสี่นาที ครั้งต่อไปก็ สามสิบสองนาที ไปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ตีแบบนี้ไปเรื่อยๆ ต่อไปใบที่สอง ครั้งที่หนึ่ง สิบสี่นาที ครั้งที่สอง ยี่สิบแปดนาที ครั้งที่สาม เท่าไหร่ครับ สี่สิบสองนาที ต่อไป ใบที่สามครับ ทุกๆยี่สิบนาที สี่สิบนาที หกสิบนาที นับเพิ่มทีละยี่สิบนั่นเอง ถ้าครูเขียนแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเนี่ย คำว่าตีพร้อมกันอีกครั้งแสดงว่าเวลาเนี่ยมันจะต้องเป็นตัวเดียวกันใช่ไหม แต่ถ้าเรามาหาคอรนอแบบนี้มันเสียเวลาครับ พอเรารู้ว่าโจทย์เป็นคอรนอปุ๊บ เราก็มาตั้งหารเลยครับ แปด สิบสี่ ยี่สิบ จำนวนนับอะไรบ้างที่หารแปด สิบสี่ ยี่สิบลงตัว แม่สองนะครับ แม่สอง อ่า สอง สองได้ได้แปด สอง สี่ แปด สองได้ได้สิบสี่ สอง เจ็ด สิบสี่ สองได้ได้ยี่สิบ สอง สิบ เป็นยี่สิบ หารต่อได้ไหม ได้ ถ้าไม่มีสาม หารสามตัวลงตัวก็ลงตัวอย่างน้อยสองตัว เอาแม่สอง สอง สอง สี่ สองได้ได้เจ็ด ไม่มี ดึงลงมา สองได้ได้สิบ สอง ห้า สิบ เพราะฉะนั้นหารต่อไม่ได้แล้วนะครับคอรนอก็คืออะไรครับคอรนอได้มาบ้างสอง สอง สอง เจ็ด ห้าจับมาคูณกันเลยนะครับ จับมาคูณกันเลยสองคูณสองคูณสองคูณเจ็ดคูณห้า คูณกันหลายๆตัวแบบนี้จับคู่คูณเอานะครับ จับคู่คูณเอาสอง ห้า สิบเก็บไว้ก่อน ต่อไปสองคูณสอง สี่ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดคูณสิบ เป็นสองร้อยแปดสิบอ่าแสดงว่า ระฆังจะระฆังทั้งสามใบเนี่ยจะตีพร้อมกันอีกครั้งเมื่อเวลาผ่านไป สองร้อยแปดสิบนาทีครับ เมื่อเวลาผ่านไปสองร้อยแปดสิบนาที แต่โจทย์เขาไม่ได้ถามนะครับว่าเวลาผ่านไปกี่นาทีโจทย์เขาถามเวลาแสดงว่านักเรียนจะต้อง ตอบเป็นนาฬิกาใช่ไหม อ่าเพราะฉะนั้นนักเรียน ต้องมาเอาสองร้อยแปดสิบนาทีเนี่ยมาแปลง เป็นชั่วโมงเป็นนาทีนะครับอ่าเราเขาเริ่มตีที่แปดนาฬิกานี่คือสามใบตีพร้อมกันนะครับครั้งแรก อ่าก็ นะเอาสองร้อยแปดสิบนาทีมาเทียบเลยครับ หกสิบนาทีเป็นหนึ่งชั่วโมงใช่ไหม อ่าหกสิบนาทีเป็นหนึ่งชั่วโมง เพราะฉะนั้นสองร้อยแปดสิบนาทีเป็นกี่ชั่วโมงครับ ก็เอาสองร้อยแปดสิบตั้ง นะหารด้วยหนึ่งหารด้วยหกสิบนะครับ หารด้วยหกสิบชั่วโมงเป็นเท่าไหร่ครับ ศูนย์ตัดศูนย์ หกร้อยได้ยี่สิบแปดไม่มีใกล้เคียง แต่ห้ามเกิน ได้อะไรครับ หกอะไรหกสี่ป่ะ หกสี่ยี่สิบสี่อ่าก็จะได้ประมาณสี่ชั่วโมงกว่านะ อ่าสี่ชั่วโมงกว่ากว่าอีกเท่าไหร่อ่ะ สี่ชั่วโมงมันเป็นกี่นาทีครับสี่ชั่วโมง เป็นสองร้อยสี่สิบนาทีใช่ไหม ยังขาดอีก สี่สิบนาทีใช่ไหมครับถึงจะเท่ากับสองร้อยแปดสิบเพราะฉะนั้น สองร้อยแปดสิบนาทีก็มีค่าเท่ากับ สี่ชั่วโมงกับอีก สี่สิบนาทีนะครับเมื่อเวลาผ่านไปแล้วสี่ชั่วโมงกับอีกสี่สิบนาทีนักเรียนก็มานับเลยครับแปดโมง แปดโมงนับไปอีกสี่ชั่วโมงแปดโมงเก้าโมงสิบโมงสิบเอ็ดโมง สิบสองนาฬิกาอ่าสิบสองนาฬิกา บวกไปอีกสี่สิบนาทีก็สิบสองนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับ แสดงว่าเมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบนาทีระฆังทั้งสามใบ จะถูกตีพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่านี่ก็คือ โจทย์ปัญหา คอรนอนะครับ อ่า วันนี้ อี พี นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับนักเรียนก็ไปทบทวนตาม หัวข้อนี้นะครับนักเรียนจะทำข้อสอบของครูได้นะครับขอบคุณมากครับ